เป็นเก้าอี้แบบเอ
สวัสดีค่ะ
นุ่ม
มาแล้วคิตตี้ตุ้ยนุ้ย
ไม่ออกแล้วอาย
เอ้ยคิตตี้ตุ้ยนุ้ย
จริง
ตัวติ๊กตุ้ยนุ้ยมาแล้ว อันนี้เราจะมากินร้านส้มตำบรรยากาศดี
บ้านส้มตำ ร้านบ้านส้มตำ
ร้านบ้านส้มตำใช่ไหม นี่วิวร้านเขานะ
สาขาบางนานะ
สาขาบางนา ร้านเขากว้างใหญ่มากอยู่ในสี่ไร่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เพื่อนเพื่อนชอบก็ลองมาชิมดูนะ เดี๋ยวป้าจะชิมก่อน
ลินดู
อร่อยสุดแล้ว
เหรอ เธอเลือกกันแล้วกัน
ปลาอะไรใครจะกินปลาไหมล่ะ
เดี๋ยวดูก่อน มานี่ต้องกินไก่กินอะไรแบบนั้นดีกว่า
เออ
เกาะอีสานห้าสิบ
เมนูเยอะมาก
เบอร์อะไร
น่ากิน
เบอร์ที่ห้าสิบเหรอ
ห้าสิบอ่ะฮะ
ออเดอร์แรกก็คืออันนี้คืออะไรนะ
ลาบหมูทอด
ลาบหมูทอด แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ
โอ้ลาบทอด กินเลยนะ หิว
กินเลยค่ะเฮีย
นะกินเลยกินกันเลยติ๊กเอ้ยกินเลย
ไม่แพ้โค้ก
นะ
เมนูที่สอง ไส้กรอก
เกาะอีสาน ไปก่อนเลยแต่
ติ๊กเอาข้าวไหมติ๊ก
เมนูที่สามก็คือแกงอ่อม
เนื้อ
ก็มี
เอาเนื้อ
อ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อใช่ไหม
นี่ไงสั่งเลย
อร่อยค่ะอาหารร้านนี้
ก็อย่าง
มาแล้วไม่ผิดหวังไกลมาก แต่ก็ไม่ผิดหวัง
ทอดด้วย
เมนูที่สี่ก็คือส้มตำ
เนื้อคนละแบบ
อ๋อตอนนี้ไม่มีเหรอสาขานี้ไม่มีเหรอ
ไทย
ไม่มีไม่มี
อ๋อ สาขานี้ยังไม่เปิดยังไม่เปิดเมนูเนื้อ
เออ
บรรยากาศร้านกาแฟ
ไม่ชอบ
เหรอ
บลูเบอร์รี่
ไม่มีชอบเหรอ
เป็นบลูเบอร์รี่กับช็อกโกแลตไม่กินเลยไม่ชอบบลูเบอร์รี่ชอบแต่เบื่อนะกินบ่อย
อืม อืมก็ซื้อมากินบ่อยใช่ไหม
อืมไม่เอาหรอก
ไป ไม่เอาก็ไป ไม่เสียตังค์ กินที่อีเกีย
รสนี้ไม่ชอบบลูเบอร์รี่กินบ่อยแล้ว ไม่มีรสกาแฟ
อืม เตะเก้าอี้ไว้ <laughs> บรรยากาศหน้าร้าน
กินบ่อยอ่ะรสกาแฟไม่มีอ่ะช็อกโกแลตพี่ไม่ชอบกิน
อืม อืม เพื่อนๆชอบก็มาชิมได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ชม แล้วเรามาติดตามคลิปใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ ที่จอดรถก็กว้างขวางดี บางนาสี่สิบห้า อยู่ริมถนนบางนาสี่สิบห้า